คือต้องบอกก่อนว่าคนกดไลค์เนี่ยเยอะมากจนเรารู้สึกว่าอุ๊ยเราอ่านคอมเมนต์บางทีเขาก็บอกว่าอุ๊ยพี่นนท์แบบอยู่คนเดียวได้จริงๆไม่เจ็บเลยสักวันจริงๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าอีกมุมหนึ่งเราแบบอุ๊ยเราโกหกเขาหรือเปล่าเพราะว่าเราก็กินมังสวิรัติด้วยล่าสุดกินทั้งเดือนเดือนที่แล้วเดือนที่เราก็รู้สึกไม่สบายใจ
เราพี่นนท์รู้สึกผิดแค่ไหนที่ต้องทำผิดศีลห้าพี่นนท์ สามเดือนเลยนะประเด็นอ่ะ
เดือนเลยนะ มังที่กินอ่ะ
มันนี่กินมาช่วยชดใช้ได้ไหม
คิดว่าไม่ แต่ว่าก็หมายถึงว่าเราพอเราอ่านคอมเมนต์แล้วเราเห็นทุกคนแบบกระแสตอบรับทุกคนก็เหมือนแบบเขารู้สึกว่าเขาเครียดมาเยอะแล้วเหมือนเขารู้สึกว่าบางทีเขาชีวิตเขาบางทีเขาเจอนั่นเจอนี่แล้วเขามาเจอเราแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยไปเรื่อยไปเลยน้องๆ Gen Z Gen Z Gen Y Gen อะไรต่างๆก็คือเหมือนว่าทุกคนเหมือนเข้าถึงเราแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอออย่ามีแก่นสารอะไรเยอะชีวิตก็อาจจะเป็น feel ตลกตลกไปมองให้มันเป็นเรื่องสนุกสนานไปแล้วมองไปว่าเหมือนว่าเออ เหนือธรรมชาติไปเลยอะครับเออเป็นอย่างนั้นใช่
ต้นฉบับอะไรนะคนไทยพูดไปเรื่อยเราเรียก
โอ้ยก็
ยกให้เลยนะ
อันนี้ดีใจคนดีใจนะอันเนี้ย
ก็ ก็วันนั้นวันนั้นไปวันนั้นไปเจอเพื่อนก็เพื่อนก็บอกว่าเออเราก็เหมือนเป็นต้นฉบับเราก็ถามว่าเราดีใจไหม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
เออ
ถามว่าดีใจไหมก็งงอยู่ครับบางทีก็งงอยู่เพราะว่าเราก็เราพูดไปเรื่อยเหรอครับทุกคนเราก็พูดไปเรื่อยไหมครับ
ไม่ไม่พูดไปเรื่อยพูดความจริงหมดเลย
ความจริงทั้งหมดใช่แต่ว่า
มีแก่นสารตลอดเลยเวลาเราพูด
ใช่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 
การพูดเล่นของเราอย่างเงี้ยมันทำให้แบบชีวิตจริงอะแฟนผู้ชายมันจะเข้ามา
ไม่เข้าครับ คือ <laughs> ต้องบอกก่อนว่าที่เราเปิดเผยว่าเราไม่ได้ท้องหรือเราเนี้ย คือผู้ชายที่เราบางทีเราเล็งเขาแล้วบางทีเราคุยกับเขาหรือบางทีเราแบบว่าเขาจะเข้ามาจีบเราจริงๆเขามีข้ออ้างว่าท้องแล้วนี่
อ่า
พี่มีแฟนแล้วนะผมไม่กล้าจีบแล้วนะ
เอา
คือยากกว่าเดิมมากในการหาแฟน
เรากันตัวเองว่างั้น
ใช่เหมือนเรากักแล้วเหมือนเรากันซีนถูกแล้วกลายเป็นว่าทุกคนก็กลายเป็นว่าคิดว่า ท้องนี่เรามีแฟนนี่
อ่า
หรือคนที่แบบจะเข้ามาจีบจริงๆอันนี้เป็นคนที่แบบเขาติดต่อมาทางเพื่อนเขาบอกว่าเขาอยากจะจีบมากแต่เขาเห็นว่า เรามีแฟนเขาคิดว่าเรามีจริงๆ
อ้าว
ด่าสังคมเลยนะอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนี้เขาจะเข้ามาได้ไหม
หลังจากนี้เข้ามาได้เลยนะครับใครอยากจีบจีบได้เลยนะครับตอนนี้คือโสดจริงๆโสดมากๆโสดสุดๆโสดหลุยรู้ยัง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 คือไม่อยากจะบอก
แล้วแฟนจริงๆกับแฟนจริงๆ
เอาจริงแล้วหนูไม่ได้โหยหาแฟนเลยนะตอนนี้คือเรารู้สึกว่าถ้าเข้ามาแล้วเขา happy กับเราโอเคแต่ถ้าสมมติว่าเขาเข้ามาแล้วเรารู้สึกเราเป็นทุกข์เราไม่เอาเพราะว่าณตอนนี้งานเราเยอะมากแล้วเหมือนเหมือนหมายถึงว่าเรามีทั้งซีรีส์ด้วยนะครับแล้วก็มีรีวิวสินค้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำทอล์กโชว์ของตัวเองอีกรอบนึง ก็เลยมันมีจุดโฟกัสที่เราอยากจะทำให้มันแบบดีอะไรอย่างเงี้ยใช่
เข้ามาเรา ความความคิดเรา
เราเป็นคนติดแฟนเอาเป็นว่าเราเป็นคนที่เขาอยากทำอะไรเขาอยากขึ้นป่าอยากอยากไปป่าอยากไปเขาอยากกางเต็นท์อยากทำอะไรเราทำได้หมด
อ่าเป็นคนไม่มีเงื่อนไขอะไรกับแฟนเลย
ใช่ โอ้เงื่อนไขเรื่องผู้ชายอย่าไปมีพี่ถ้ามีเงื่อนไขเรื่องผู้ชายอ่ะไม่ได้เลย คือแฟนไม่มันถือว่าแฟนก็เป็นตัวนำเราคือเฟิร์นนะใบเฟิร์นพูดตลอดเวลาเจอใบเฟิร์นหรืออะไรเงี้ยนางบอกว่าที่ที่เราไม่ที่ที่เฟิร์นไม่คอมเมนต์รูปเราเลยหรือไม่กดไลค์เราเลยคือไม่อยากร่วมกระบวนการด้วย
ไม่อยากไม่อยากผิดไม่อยากบาปด้วยเหรอ
ใช่เฟิร์นจะบอกตลอดว่าเออที่ที่ที่กูไม่กดไลค์มึงเพราะว่าเพราะว่าเหมือนแบบไม่อยากร่วมกระบวนการด้วยแล้วกูไม่อยากบาปตรงนั้น เจพิพัฒน์ก็พูดเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยก็เลยบอกเพื่อนๆผ่านตรงนี้เลยว่า
อ้าว
ขอโทษอีกครั้งนะครับที่ที่เราทำให้ทุกคนผิดหวังแล้วขอโอกาสแก้ตัวขอพื้นที่สื่อตรงนี้ให้เราได้ยืนในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไปนะครับ
จุดต่อไปนี้เราวางแผนยังไงบ้างกับคอนเทนต์ของเราจะไม่เห็นรูปเราแล้วไม่เห็นมืออะไรปริศนาปริศนาแล้วอย่างเงี้ย
อาจจะไปเวไหนไปเวไหน
คือต้องต้องเรียนตามตรงว่าไม่ได้คิด คอนเทนต์คอนเทนต์ที่ทำมาก็ไม่ได้คิดหมายถึงว่ามันจะมาเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ ใช่
หรือว่าคอนเทนต์มันอาจจะเกิดแบบโดยที่เราไม่ได้ตั้งคิด
ใช่ ใช่บางทีคอนเทนต์มันจะชอบมาตอนที่เราแบบไม่ได้คิดเพราะว่าส่วนใหญ่คอนเทนต์ในช่องหนูที่คนติดตามจะเป็นตัวเราเลยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีการ fix หรือไม่ได้คิดมาก่อนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนั้นใช่ครับอืม
ในงานเรื่องผู้ชายก็บอกได้เลยนะตอนนี้เนาะว่าเราสามารถเซ็กซี่ได้แล้ว
เดี๋ยว
เรียนเชิญ come on baby come on baby ได้เลยนะครับโสดแล้ว
ช่องทางไหนบ้างคะที่สามารถทักมาได้ทัก
โอ้ทุกช่องทางได้เลยครับ
เออ
ไอ จี TikTok หรือว่าจะเมนอะไรคือเราตามอ่านตลอด
มีสเปคไหมมีสเปคไหมแบบ อ่า
สเปคเหรอครับก็อยากให้ คือเขาแบบหมายถึงว่าถ้าเป็นจริงๆเลยคืออยากอยากให้เขาแบบ เป็นผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาเราได้เพราะบางทีเรา เราทำทุกอย่างคนเดียวอะครับหมายถึงว่าการทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยเราตัดสินใจเองหมดแล้วเราเป็นลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้มีคนที่แบบว่าคอยช่วยเราตัดสินใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นพอใช่ครับ
เอาคนเดียวก่อนเนาะแฟนคนเดียวก่อนเนาะ
โอ้ยคนเดียวก็มาสักคนหนึ่งก่อน
ขอหนึ่งคนหน่อยก่อนหนึ่งคน
ค่ะ สักคนหนึ่งก่อนค่ะใช่
โอเคครับขอบคุณครับ
เออ ขอบคุณทุกคนมากครับ
โอเมก้าจุดจุดจบโอเมก้า
จบ
อินเตอร์นิดนึงนะคะ